สวัสดีครับ สวัสดีสายๆนิดนึงนะครับผมวันนี้ทางร้าน VS Light and Sound มารีวิวในส่วนของตัว EQ แบรนด์ BEHRINGER นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นในส่วนตัว Ultra Graph Pro FBQ 3102 นะครับผมอ่ะตัวนี้ทางร้านจะให้ดูในส่วนของตัวหน้าตา เพราะว่าทางร้านจะได้ เสียบในส่วนของตัวสายทำการ test นะครับ test เสียงให้กับลูกค้าฟังก่อนส่งลูกค้านะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของตัวหน้าตากันเลยนะครับผม อ่ะ นะครับ ตัวนี้ นะครับ จะอยู่ในรุ่นของตัว Ultra Graph Pro นะครับ อ่ะ31 แบรนด์ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัวด้านหลังตัวเครื่อง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล่อง นะครับผมตัวนี้ก็นะครับจะเป็นในส่วนของตัวด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ทางร้านกำลัง test อยู่นะครับก่อนส่งให้กับลูกค้า นะครับทางร้านฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมทางร้านจะได้นำเสนอในส่วนของสินค้าใหม่ๆให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม